ต่างจบลงไปเหมือนกัน เกิดมาต้องตายร่างกายผุพัง ผู้คนเขาชัง คิดยิ่งระวังไว้ วัน ต่างเกิดกันมาร่วมโลกเดียวกัน ถึงผิวช่างพัน บ้างเหยียดหยามกันเหลือเกิน โลกนี้คือละคร บทบาทบางตอน ชีวิตยอกย้อนยับเยิน ชีวิตบางคนรุ่งเรืองจำเริญ แสนเพลิน เหมือนเดินอยู่บนหนทางวิมาน โลกนี้ยิ่งดูยิ่งดูเศร้าใจ ชั่วชีวิตใหม่ หมุนเปลี่ยนผันไป เหมือนงาม ปิดฉากเรืองรองผุดผ่องตระการ ครั้นแล้วไม่นาน เปิดบานเป็นความเศร้าใจ ครับก็ขอให้ พี่ก๊อตพี่วิทยาจงขึ้นไปอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นที่สูงที่สุดนะครับ ขอให้พี่หลับยาวๆหลับสบายครับไม่ต้องห่วงเพื่อนๆและน้องๆพี่ๆที่นี่อีกต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ลำดับต่อไปเราจะร้องเพลงรักกันวันนี้ดีกว่า